สวัสดีขอให้พี่น้องต่างไลน์นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปส่งเจ้าสาวไปบ้านเจ้าบ่าวนะคะ ก็มากัน3คนนะคะ
แรกๆมาคนเดียวใช่ไหม
นี่ ใช
ไปไป่มาเปิ้ลสองไปไปมาตอนนี้คนสามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะใช่ค่ะ
เพิ่มขึ้น ต้องตอนที่มาที่ท่าขี้เหล็กนี่คนเดียวแล้วก็มีน้องแป้งเป็นคนขับ แล้วก็ตอนนี้มีอีกคนหนึ่งเพิ่มมาติ๊กๆเพิ่มมา
เพิ่มมาอีกคนแล้ว ประมาณติ๊กๆอยู่ภาษาอะไรเนี่ยประมาณติ๊ก
แล้วก็เพิ่มขึ้นอันเต็มรถเลยนะ
ๆ
นี่เลย ชุดสีเหมือนกันนะคะสองคน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้นัดกันเลย
ไม่ได้นัด
เหรอ
ตอนนี้คือออกจาก บ้านเจ้าสาวมานิดนึงนะก็ไม่รู้ว่า หมู่บ้านอะไรนะเหมือนบ้านเจ้าบ่าวลืมสิหนองผาก็คืออยู่ในเมืองเนาะ
หนองผาหนองผา ค่ะ
อยู่ในเมือง
ก็ตรงประตูเมืองเลยแหละ
อ๋อตรงประตูเมืองก็ไม่เคยมาที่เชียงตุงนะคะ ก็เลยเนี่ยน้องแป้งเป็นคน ขับ
ลงลงลืมลืมลงลงลืมลืมลืม
แล้วก็ <laughs> เป็นคนนำทางนะคะน้องแป้งรอบนี้เป็นคนนำทางนะคะ เราสามคนจะไปไหนกันดี
อ่า
หลังจากนั้นเรารอดูว่านะคะว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะ แตงโมพวกนี้เขาปลูกเองเนาะ
ใช่ใช่
ขายแตงโมด้วย
ไม่ได้เจอพี่เหมยนานเลย
ใช่เป็นปี
เป็นปีเป็นปีแล้ว
ตั้งแต่บ้านบัวหองแล้ว
กว่า
ใช่
ไง
ตั้งแต่บ้านน้องโบหองแล้วอ่ะ
ตั้งแต่ต้นเลย
ตอนบ้านบัวหองก็คือแบบสนุกมาก
ยังสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
โอ้ย มันก็สวยขึ้นสวยขึ้นเหมือนกันแหละ
โอ้ยสวย
ตอนนี้เราก็ตามรถแห่ขบวนเจ้าสาวไปนะคะ
มันเป็นเซอร์ไพรส์ละ
สะใภ้เอาไปเป็นสะใภ้นะ เมื่อกี้เอามาเป็นลูกเขยละตอนนี้เอาไปเป็น
ใช่
เฮ้ยมันแคบมันก็เอาเลยเนาะเงินหาเลยก็แฟนไว้เลยนะ
<laughs> เหรอ
ไม่เอามาเอาอันนั้นเต็งไว้ก็ว่ารองเท้าก็ไม่เอาไปอีกอะ ท้องทุ่งนาอันนี้เป็นปลูกเขาแล้วเอ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นั่นเหรอ
อืม
อ๋ออันนี้วัด ที่เชียงตุงนี่วัดกว้างใหญ่มาก
ใช่วัดเยอะมากส่วนมาก
แล้วก็วัดก็เยอะ
วัดน้ำหมดจ้างเนาะ
อ๋อวัดพระพุทธเจ้า ลาบเปรี้ยวเว้นใส่เอามีสักที่ ปั๊มน้ำมันเลยใช่ไหม
โอ้โหที่นี่คือแบบ
วัดเยอะมากเลยใช่ที่นี่มันเตี้ย แต่รถเราน่าจะ
ตรงนี้ชันนิดนึง
สูงแต่มันไม่หนักได้อยู่
ได้ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ ถ้าเรามานี่ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ หนองผา
บัวหองไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ไม่รู้แล้ว
อันนี้ก็เส้นทางไปสู่บ้านน้องใหม่ นะคะ
ใช่ค่ะใกล้จะถึงบ้านเจ้าบ่าว
อ๋อมันเนี่ยรถติดก็นี่เลยเนาะเนี่ยเราก็ไม่เคยมา
รถนี่แบบต้องจอด ไม่จอดในทุ่งนาไหมเนี่ย
แล้วก็ไม่เคยมาที่บ้านใหม่นะคะก็หรือว่าเราจะจอดแถวๆนี้แล้วก็เดินไปไกลไหม
หรือว่าไปจอดบ้านพี่ใหม่ก็ได้
น่าจะเต็มเลยแหละ
อ๋อ น่าจะเต็มเลยแหละ
วันนี้ไง
โอ้ยนี่
ไหน โอ้
อันนี้อีก
เรามาก่อนหรือว่าเขามาก่อนเรา
อันนี้อีกเจ้าหนึ่งเหรอโอ้อันนี้เนาะ
เจ้าไปอีกงาน
อีกงานหนึ่ง งานนี้แหละแต่บ้านเขาอันไหนอ่ะบ้าน
ก็งง
นี่บ้านใหม่เขาอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในแล้ว
ไม่ตอนนี้เราจะไปจอดที่ไหนแค่นั้นแหละ
นี่เอาเข้าเป็นบ้านใหม่ดิขวานเนี่ย
อ๋อนี่ใช่ไหมบ้านเขา
นี่ไม่เคยมานะคะถึงบ้านใหม่แล้วไม่เคยมาเขาจ่ายตังอะไรกันเนี่ย
อ๋อข้ามเมื่อกี้ดูก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวเอา
ทำอะไรกันเนี่ยสาวๆ นี่ถึงบ้าน ใหม่แล้วนะคะ ไปบ้านเจ้าบ่าวแล้วนะคะ ไปบ้านเจ้าบ่าว
มาไปบ้านเจ้าบ่าวด้วยกัน
<laughs> โหไม่เอา ไป
อีฟองกันไปทาสู้เนี่ยมิ
เออ
หนังมาจอเม
ดังมากกันไปทางช่องคนมันตายของ
เขาว่างเนี่ย เขาว่างพอดี
เดี๋ยวนะ
เขาไม่อยู่อ่ะทั้งสองอ่ะหนังไอ้กว่าไรเนี่ยเนาะพามากเลยเนี่ยน้องแป้งอ่ะ หนังนอกอ่ะ
มันยังเมื่อกำลังเรียกว่าดัง กำลังเรียกว่าดังแค่ มันน่าแขกไม่มีแขกเลยเนาะไป
ไปแล้วไม่ไปไม่มีใครเดินเลยอ่ะ
มาสองเด็กอ่ะ มาสองเด็กเนี่ย
แอบทำอะไรอยู่นั่นอ่ะ มาฟัง แอบทำอะไร เห็นนะ
วันตั้งเนอะ
เหมือนดัง
ไปค่ะ ต่อไปบ้านเจ้าบ่าว คือบอก แล้วก็จะกลับไปในเวียงแล้วนะคะคืนนี้ไม่ค้างที่บ้านหนองที่หนองหญิง จะไปค้างในเวียงในเมือง
สองคนนี่
เออนี่นะ
จุ๊ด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 หมอนสองคน
จะสนิทกันมากกว่า
ตาติดกันแล้วใช่ไหมยิ่งตาตีเนี่ยเอาอันตี สีนวลอ่ะ ตาเขาเล็กกันเลย <laughs> ยิ่งเมื่อวานไม่ได้นอนเขาบอก <laughs> ละมงทั้งคืนเลยเนี่ยนะ
เมลำวง เมลำวงไงพี่ดิ เมล
ละมงทั้งคืนเนี่ยนะ
พร้อมนะคะ ไป
จะไปฟังงานกันเนี่ย
ผลงาน
เฮ้ย โอ้ยรองเท้าฉัน กินข้าวที่บ้านเจ้าบ่าวนะคะ กินเอ็ดอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
แม่มาเมืองยังไปโตตั้งเตอเนี่ยก็ขอเชิญเอาแม่มาไหลไข่ค่ะแม่มาไม่เฉียวไหมเฮา
อันไหน อันไหนวะนะ
ขอเชิญออกมาอยู่นะตายค่ะ
ตาดีแล้ว
ไหลไข่
เหมือนหลับอยู่
สีนวลเมืองยางอีกเนอะ
มาค่ะมาค่ะ โอ้ก็งามผมโตเป็นเต้ๆได้เลยมาข้างใน พี่น้องหลายไข่ถ่ายรูปไปในซื้อปออก